อยากเดินหนอ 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 กำหนดเดินระยะที่หนึ่ง ขวาย่างหนอ ซ้ายย่างหนอ ขวา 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 ย่างหนอ ซ้ายย่างหนอ ซ้ายย่างหนอ ขวา ย่างหนอ ซ้ายย่างหนอ ยืนหนอ ยืนหนอ อยากกลับหนอ อยากกลับหนอ กลับขวามือ กราบ หนอ กราบ หนอ เอา กราบหนอ กราบ หนอ อยากเดินหนอ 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 กำหนดเดินระยะที่หนึ่ง ขวา ย่างหนอ ซ้ายย่างหนอ ย่างหนอ ซ้ายย่างหนอ ขวา ย่างหนอ ขวา ย่างหนอ ซ้ายย่างหนอ ขวา ย่างหนอ ขวา ย่างหนอ ซ้ายย่างหนอ ยืนหนอ ยืนหนอ อยากกราบหนอ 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 กลับซ้ายมือ กราบ หนอ กราบ หนอ กราบ หนอ อยากเดินหนอ อยากเดินหนอ หนอยกหนอย่างหนอย่างหนอย่างหนอ ขวายกหนอยกหนอยกหนอย่างหนอย่างหนอย่างหนอ ซ้ายยกหนอยกหนอยกหนอย่างหนอย่างหนอย่างหนอ ซ้ายยกหนอยกหนอยกหนอย่างหนอย่างหนอย่างหนอ ขวายกหนอยกหนอยกหนอย่างหนอย่างหนอย่างหนอ ซ้ายยกหนอยกหนอยกหนอย่างหนอย่างหนอย่างหนอ ขวายกหนอยกหนอยกหนอย่างหนอย่างหนอย่างหนอ ช้าช้า ซ้ายยกหนอยกหนอยกหนอย่างหนอย่างหนอย่างหนอ ขวายกหนอยกหนอยกหนอย่างหนอย่างหนอย่างหนอ ซ้ายยกหนอยกหนอยกหนอย่างหนอย่างหนอย่างหนอ ยืนหนอ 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 อยากกราบหนอ อยากกราบหนอ กลับขวามือละเอียด กลับหนอ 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 ยืนหนอ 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 อยากเดินหนอ อยากเดินหนอ ย่างหนอย่างหนอย่างหนอ ซ้ายยกหนอยกหนอยกหนอย่างหนอย่างหนอย่างหนอ ขวายกหนอยกหนอยกหนอย่างหนอย่างหนอย่างหนอ ซ้ายยกหนอยกหนอยกหนอย่างหนอย่างหนอย่างหนอ ขวายกหนอยกหนอยกหนอย่างหนอย่างหนอย่างหนอ กลับหนอกลับหนอกลับหนอ กลับหนอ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  มีอยู่หกระยะ เราเดินระยะที่หนึ่งก่อนก็คือขวาย่างหนอซ้ายย่างหนอ ขวาย่างหนอซ้ายย่างหนอเนี่ยก็คือระยะในชีวิตประจำวันของพวกเราที่เดินไปห้างสรรพสินค้าเดินไปทำงานเดินไปจ่ายตลาดเดินไปห้องน้ำเดินไป ในชีวิตประจำวัน แต่เราจะเดินเร็วแค่นั้นเลยไม่ได้พิจารณาไม่ได้ไม่ได้ เข้าไปดูสติบางครั้งมันก็สะดุดหกล้มหรือไปสะดุดอะไรต่ออะไรเพราะความเร่งรีบ เพราะนั้นครูบาอาจารย์เลยเอาการเดินในระยะที่หนึ่งก็คือการเดินในชีวิตประจำวัน ขวาย่างหนอซ้ายย่างหนอของเราเนี่ย วิธีการยืน ยืนให้เราเก็บมือ ถ้าเราเก็บมือมาข้างหน้าก็จะกำหนดก็ดีอยากเอามือมาหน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 อ อยากวางมือหนอวางหนอวางหนอวางหนอ อยากยกมือหนอยกหนอยกหนอยกหนอ อยากเอามือมาหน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 ออยากจับมือหนอ จับหนอถูกหนอจับหนอถูกหนอ อันนี้คือสำรวมมือมาไว้ข้างหน้า ถ้าปล่อยมืออย่างเงี้ยจิตมันจะหลุดง่ายกว่าแต่ถ้ารวมมือมาอย่างนี้แล้วสบายๆถ้าอย่างนี้จะต่อไปจะเกร็งจะเกิดอาการเกร็งควรที่จะปล่อยสบายๆซ้ายหรือขวาแล้วแต่เราถนัด แต่เมื่อเราจับนานๆเข้ามันจะรู้สึกว่าจะเจ็บข้างใดข้างหนึ่งฉะนั้นการสลับก็ไม่เป็นไรแต่ให้เรากำหนด ให้กำหนดก็เป็นการเจริญสติ หรือไม่ก็ไว้ข้างหลัง ไว้ข้างหลังอย่างนี้ สบายสบาย ฝั่งนี้ก็ได้แล้วแต่ท่านใดถนัด สำรวมถ้าคนเดินหลังแอ่น คนเดินค่อมเงี้ย ก็ควรจะไว้ข้างหลังมันจะได้ดัด มีพระองค์หนึ่ง เดินอย่างนี้พออาตมาบอกให้ท่าน มือไปไว้ข้างหลัง ท่านเดินอย่างเงี้ยไปมันป๊อกป๊อกป๊อกสามสี่วันหลังแกตรงขึ้น แต่แกหายไปเป็นเดือนกลับมา หลังแกงออีกแล้วเพราะแกไม่ได้ปฏิบัติ ดังนั้นมันช่วยได้ นะ แล้วก็หลวงพ่อจรัญบอกว่า กำหนดยืนหนอสามครั้ง ยืนหนอ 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 แล้วก็กำหนดอยากเดินหนออีกสามครั้ง อยากเดินหนอ กำหนดสติกำหนดต้นจิต ตาหูจมูกลิ้นกายใจนี่เป็นต้น เหมือนเป็นประตูเข้าบ้านเรา ตาก็เหมือนเป็นประตูแต่จิตก็คือบ้านฉะนั้น ถ้าเราป้องกันข้างหน้าบ้านได้ อะไรจะเข้ามา ปล้นบ้านเรา มาทำให้เสียหายที่บ้านเรา เราจะ รู้ทันก่อนก็คือต้นจิตตาเนี่ยฉะนั้นเห็นหนออะไรพวกนี้เป็นการกำหนดต้นจิตเช่นกันเราจะเดินหรือเรายืนอยู่แล้วกำหนดต้นจิตว่ายืนอยู่ทุกสิ่งที่เราทำในโลกนี้เป็น กิเลสทั้งฝ่ายกุศลและอกุศล นะก็ การเดินระยะที่หนึ่งก็คือ เมื่อกำหนดยืนสามครั้งแล้วอย่ากั้นลมหายใจให้สบายๆช้าๆมีเวลาเจริญสติได้ทั้งวัน แล้วก็ใส่ความรู้สึกไปที่เท้าที่จะก้าวออกไป ขวาย่างหนอ ซ้ายย่างหนอ ควรที่จะให้ตรงกันเขาเรียกว่า อาตาปีสัมปชาโนมาเป็นองค์ธรรมเดียว และสติจะไม่หลุดไปไหนกิเลสก็จะถูกเผาผลาญอาตาหรือตบะเป็นตัวเผากิเลสมีสติสัมปชัญญะไประลึกรู้ในรูปเดิน อย่างเช่นจะเห็นว่าขวาก็คือยกขึ้นย่างก็ต้องย่างขยับไปหนอคือเหยียบลงไปแล้วนิ่ง ซ้ายย่างหนอ แต่ถ้าท่านใดเปิดเท้าขึ้นมาอย่างนี้ ตัวนี้กรรมฐานรั่วหนึ่งต้องกำหนดเข้าไปรู้ตลอด เพราะโยมจะเริ่มหลงอารมณ์หลงในอารมณ์ต่างๆมากมายฉะนั้นเราควรจะ เป็นนายที่แท้จริงคือเข้าไปกำหนดสติเขา ขวา ย่างหนอสบายๆแล้วก็ไม่ต้องรีบเพราะว่าผู้ที่เจริญสติ เปรียบเหมือนคนป่วย คนป่วยจะทำอะไรช้าๆจะจับอะไรก็ช้าจะเดินก็ช้าฉะนั้น พวกเราก็คือคนป่วยกำลังฝึกเจริญสติปัฏฐานสี่ต้องเหมือนคนป่วยช้าๆแล้วจะได้กำกับสติเข้าไปด้วยแล้วจะได้กำลังของสมาธิ ขวาซ้ายย่างหนอ ขวา ย่างหนอ สุดท้าย สุดท้ายคือมายืน ซ้ายย่างหนอ ตอนนี้การกลับการกลับมันมีอยู่สามคู่แล้วก็ทั้งหมดหกครั้ง เรามาดูการกลับ การกลับก็คือกำหนด พอเราเดินมาสุดท้ายแล้วเท้าไหนก็ได้ ถ้าเป็นเท้าขวาก็ขวาย่างหนอ ยืนหนอ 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 กำหนดยืนหนอสามครั้ง แล้วเราจะกลับ การเดินจงกรมคือการเดินแล้วกลับไม่ใช่เดินจงกรมเดินไปเรื่อยๆ ก็ได้สติ แต่ถ้าคนมากเราก็เดินได้ไกลขึ้นฉะนั้นการเดินจงกรมคือการเดินไปแล้วมีจุดมุ่งหมายแล้วกลับมา อาตมามองหน้าไปทางนี้แล้วจะกลับไปข้างหลังทั้งหมดสามคู่และหกครั้ง เมื่อกี้กำหนดยืนหนอครบสามครั้งแล้วต่อไปกำหนดอยากกลับหนออีกสามครั้ง กลับได้ทั้งซ้ายและขวา แต่ตอนนี้ให้กลับซ้ายก่อนเพราะว่าซ้ายเป็นข้างที่ไม่ถนัดสติจะเข้าไปได้เยอะมากกว่าข้างขวา แต่ก่อนจะกลับมันจะมีอาการนิดนึงคืออาการโคลง ฉะนั้นหมั่นสังเกตบางท่านกลับเลย จะไม่เห็นอาการนี้แต่พอจิตละเอียดมากขึ้นจะเห็นอาการโคลงอาการถ่ายเทน้ำหนัก ฉะนั้นก็ต้องพูดหลังจากการถ่ายเทน้ำหนัก กลับหนอ กลับหนอ กลับ หนอ กลับ หนออันนี้สองคู่สี่ครั้งต่อไปคู่สุดท้าย กลับ หนอ กลับ หนอสามคู่หกครั้งและกำหนดยืนหนออีกสามครั้ง ยืนหนอ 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 อยากเดินหนอ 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 เราให้กำหนดสบายๆแล้วก็มองพยายามมองประมาณสี่ศอกเหมือนพระบิณฑบาต อันนี้แปลว่าจิตส่งออกนอกวอกแวก ฉะนั้นเราต้องสำรวมและเราจะเกิด อินทรีย์หมายถึงความกล้าแกร่ง ความแกล้วกล้าทางตาหูจมูกลิ้นกายใจฉะนั้นเราจะเริ่มสำรวมได้และจะไม่ส่งจิตออกนอกมาก ทีนี้เมื่อกี้เราเดินขวาย่างหนอซ้ายย่างหนอเป็นการเจริญสติในบทที่ระยะที่หนึ่งแล้วก็เดินแบบปกติทั่วไป แต่ตอนนี้เราจะใส่สติเข้าไปมากที่มากขึ้นไปอีก คือกำหนดให้ละเอียดมากขึ้นไปอีก กำหนดตั้งแต่เริ่มเลยก็คือ เมื่อเรากำหนดยืนหนอครบสามครั้งกำหนดอยากเดินหนอครบสามครั้งแล้ว กำหนดเดินระยะที่หนึ่งละเอียด มันจะได้องค์ธรรมหนึ่งเดียวแล้วเป็นอาตาปีสติสัมปชาโนมา นั้นโยมทุกท่านต้องหมั่น สังเกตว่าเราเนี่ยหลุดจาก องค์ธรรมหรือเปล่า ที่เป็นหนึ่งเดียวแล้วก็หลุดจากมโนและบริกรรมหรือเปล่า ใจที่ไปรู้รูปและนามเนี่ยแล้วคำบริกรรมในใจก็ได้หรือจะพูดออกมาก็ได้เนี่ยต้องให้เป็นหนึ่งเดียวกัน บางท่านเร็วหรือช้าแล้วแต่ถ้าสติละเอียดมากขึ้นก็จะ ก็จะกำหนดได้ละเอียดมากแล้วก็ช้ามากมันเป็นผลอะไรเป็นผลต่อเวลาเราเดินเนี่ยมันจะละเอียดและสติกำลังสมาธิจะส่งมหาศาลเวลากำหนดปวดหนอเนี่ยขาดชึบเลย ตัวนี้เป็นตัวสำคัญบางท่านยังเร็วไม่พอก็ได้ประมาณ ขวายกหนอยกหนอย่าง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 หนอ คือของเขาเดินได้อย่างนี้ก็โยมก็พิจารณาตามเหตุปัจจุบันของเราเอง อ่าถ้าโยมท่านใดละเอียดก็ขอให้ละเอียดไป จนอาการรูปหยุด ยืนหนอ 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 อย่ากลับหนอ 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 ตอนนี้การกลับเหมือนกันจะมีอาการโครงเหมือนกันเป็นการถ่ายเทน้ำหนัก ละเอียดสู้กับการกลับละเอียดไม่ได้ฉะนั้นถ้าท่านใดเดินธรรมดาแล้วก็หมั่นเดินละเอียดให้มากขึ้นจะได้กำลังเยอะ จะเห็นอาการโครงก่อนกลับเราจะรู้สึกด้วย จะกลับข้างขวาจะมีอาการโครงถ่ายเทน้ำหนักไปด้านซ้าย อันนี้จะกลับไปละเอียดโทษที กลับหนอกลับหนอกลับหนอ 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 ยืนหนอสามครั้งแล้วอยากเดินหนออีกสามครั้ง นี่คือระยะที่หนึ่ง การเดินระยะที่สองการบริกรรมยืนหนอสามครั้งเหมือนกัน แล้วก็อยากเดินหนออีกสามครั้งเหมือนกัน อยากกลับหนออีกสามครั้งก็เหมือนกัน แต่เราเปลี่ยนระยะการเดิน เมื่อกี้ระยะที่หนึ่งก็คือองค์ธรรมหนึ่งเดียวขวาย่างหนอซ้ายย่างหนอเป็นหนึ่งเดียว เราจะไม่เดินขวาย่างหนออันนั้นเป็นองค์ธรรมอื่นแล้วเป็นองค์ธรรมที่สามหรือที่สองหรือที่สี่ แต่นี่มาองค์ธรรมที่สองคือเดินระยะที่สอง มียกหนอและเหยียบหนอ ยกหนอ เหยียบหนอ ยกหนอ เหยียบหนอ ยกและนิ่ง แล้วก็กำหนดเหยียบลงไป จะไม่ยกหนอ เหยียบหนอ อันนี้ไม่ใช่ อันนี้จะผิดองค์ธรรมเลย เพราะว่ามันไม่ได้เป็นหนึ่ง มันจะเป็นสามเข้ามา อย่างเช่นเนี่ย ถ้าถ้าเดินผิดจะเป็นยกหนอ นี่มีมีย่างเข้ามาแล้ว เหยียบหนอเป็นสามแล้ว หนอ ยกและนิ่ง ยกหนอนิ่ง เหยียบหนอ ยกหนอ เหยียบหนอ สุดท้าย ยกหนอ เหยียบหนอ ยืนหนอ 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 กลับหนอ กลับ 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 หนอ ยกหนอเหยียบหนอแล้วจะเดินแบบละเอียดก็คือยก ยกยกหนอใส่ความละเอียดเข้าไปในในระยะของการเดินนั้น จิตเราจะเริ่มละเอียดขึ้น กำหนดเดินระยะที่สองเมื่อเรายืนหนอครบสามและอยากเดินหนอครบอีกสามแล้วกำหนด ยกหนอยกหนอยกหนอ เหยียบหนอเหยียบหนอเหยียบหนอ ยกหนอยกหนอยกหนอ เหยียบหนอเหยียบหนอเหยียบหนอ เหยียบหนอเหยียบหนอสุดท้าย ยกหนอยกหนอยกหนอ เหยียบหนอเหยียบหนอเหยียบหนอ ยืนหนออีกสามครั้งแล้วอยากเดินหนออีกสามครั้งอ่ะตอนนี้มาเดินระยะที่สองพร้อมกัน ยืนหนอ อยากเดินหนอ อยากเดินหนอ อยากเดินหนอกำหนดเดินระยะที่สอง ยกหนอ เหยียบหนอ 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 เหยียบหนอ ยืนหนอ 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 อย่ากลับหนอ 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 กลับขวามือ กราบ หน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 อ เหยียบหนอ ยกหนอยกหนอยกหนอ เหยียบหนอเหยียบหนอเหยียบหนอ ยกหนอยกหนอยกหนอ เหยียบหนอเหยียบหนอเหยียบหนอ ยกหนอยกหนอยกหนอ เหยียบหนอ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  ยืนหนอ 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 ตอนนี้มาดูระยะที่สาม ระยะที่สามเป็นระยะที่สูงขึ้น สติก็มากขึ้นแต่การที่จะเปลี่ยนระยะได้หนึ่งมาจากต้องสอบอารมณ์ผ่านก่อนสอง สอบอารมณ์แล้วอาจารย์ถึงจะให้ขึ้นระยะ กับสองดูว่าเรายก ระยะที่สองขึ้นมาแล้วเนี่ยมีอาการสั่นหรือเปล่า ถ้ามีอาการสั่นอยู่เดินสักสองสามรอบเดินสักรอบหนึ่งก็รู้แล้วกลับไปเดินระยะหนึ่งให้แน่น แล้วเริ่มมาไต่ระยะสองเริ่มแน่นแล้ว ฉะนั้นถ้าโยมเดินกันอย่างนี้ยกหนอแล้วขาไปอย่างนี้ก่อนเนี่ยมันจะไม่นิ่ง ฉะนั้นระยะที่สองจึงเป็นตัวปูตอนนี้มาดูระยะที่สามระยะที่สามมันจะนิ่งเข้าไปอีกกว่านี้แต่บอกฉันโชคได้มีใจ แต่ไม่เคยฝึกซ้อมเลย ซ้อมก็น้อยขึ้นไปบนเวทีก็แพ้ไปเจอคนที่เขาซ้อมแล้วเขามีใจเหมือนกัน ฉะนั้นเหมือนกันถ้าเรากายพร้อมใจต้องพร้อมฉะนั้นการขึ้นระยะที่สามก็ต้องดูจากเหตุปัจจัยสอบอารมณ์และ ไม่สั่นไม่โคลง กำหนดยืนหนอสามครั้ง เหมือนทุกๆครั้งและกำหนดอยากเดินหนออีกสามครั้งต้นจิตทั้งหมด และกำหนดเดินระยะที่สามเป็นระยะธรรมดาปกติ ยกหนอ ย่างหนอ เหยียบ ย่างหนอ เหยียบหนอ เหยียบหนอ ยกหนอ ย่างหนอ เหยียบ กลับ หนอ กลับ หนอ กลับ หนอ ระยะที่สามปกติกับการเดินให้ใส่ละเอียดไปตัวนี้ต้องระวังสูงขึ้นเพราะว่าละเอียดความละเอียดของการเดินเนี่ย กับความนิ่งเนี่ยต้อง balance กันถ้าใส่ความละเอียดเข้าไปได้แปลว่าท่านเดินเดินได้ละเอียดมากจิตละเอียดเริ่มขึ้นมากขึ้น เหยียบหนอ ยกหนอยกหนอยกหนอย่างหนอย่างหนอย่างหนอ เหยียบหนอเหยียบหนอเหยียบหนอกำหนดในใจ ยกหนอ ย่างหนอ เหยียบหนอใช้ความรู้สึก ยกหนอ ย่างหนอ เหยียบหนอ ยกหนอ ย่างหนอ เหยียบหนอสุดท้าย ยกหนอ ย่างหนอ เหยียบหนอ ย่างหนอย่างหนอ เหยียบหนอเหยียบหนอเหยียบหนอ ยกหนอยกหนอยกหนอ ย่างหนอย่างหนอย่างหนอ เหยียบหนอเหยียบหนอเหยียบหนอ ยกหนอยกหนอยกหนอ ย่างหนอย่างหนอย่างหนอ เหยียบหนอเหยียบหนอเหยียบหนอ ยกหนอยกหนอยกหนอ ย่างหนอย่างหนอย่างหนอ เหยียบหนอเหยียบเหยียบหนอเหยียบหนอ ยกหนอยกหนอยกหนอ ย่างหนอย่างหนอย่างหนอ เหยียบหนอเหยียบหนอเหยียบกลับหนอกลับหนอกลับหนอ กลับหนอกลับหนอกลับหนอ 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 กลับหนอกลับหนอกลับหนอ